สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะซีนะครับมากับ EP พิเศษนะครับเรามารับรางวัลเนาะ
ใช่รางวัลในการที่ดูแลนักลงทุนดี
ใช่ใช่จะบอกว่าถ้าเกิดดูแลไม่ดีก็ไม่ได้มาอยู่จุดนี้นะจ๊ะ
ไม่มีความสวยโอ้โหก็จะเห็นความสวยของเราสิคะ
นี่แสงนี่แหละก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราต้องให้ข้อคิดกับทางเพจนิดนึงนะคะคุณไอนะไม่ว่าจะขายอะไรนะ how to ทำยังไงให้ขายดีนะคะเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาพาเที่ยวก่อนนะคะ
โอเค
โอเค นี่เจอคุณแอมนะฮะมาเอาของนะครับไปให้เด็กๆที่บริษัทนะครับ1 ปีเราเข้าบริษัทครั้งหนึ่งวิถีคนทำงานแบบเกินต้านอ่ะนี่คุณแอมเขา up level นะฮะว่าสวยขึ้นตลอดนะจ๊ะโอ้โห
ไม่ได้จ้า
เจอกันทีไรก็สวยขึ้นตลอดฮะ fashion week ตลอดเลยอ่ะ
ก็แฟชั่น เดี๋ยวคือลุคของคุณนี่คืออะไร devil หรืออะไรยังไง
ใช่คือ
ดำตัดแดงรองเท้าแดงคืออะไร
ถูกใช่ก็เอาเข้าบริษัทนานๆครั้งหนึ่งมันบริษัทต้องลุกเป็นไฟ
โอ้ยมันไม่ได้ รองเท้าคุณซีคือสีแดงแดงกว่าเสื้อดิฉันจ้าฮัลโหล
ใช่ ใช่ อันนี้นะครับก็เป็นบริษัทของเรานะฮะนี่ครับก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้เนาะว่าเราทำงานสังกัดบริษัทอะไรใช่ไหมคุณอาม
ถูกต้องนี่นะคะป้ายเด่นชัดนะคะไทยเอเชีย
ก็เนี่ย
Education Trust นะจ๊ะ
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งภาษาอังกฤษนะครับก็
Millionaire Asset
Millionaire Access นะฮะ
ต้องบอกว่าเดิมทีอ่ะบริษัทเราอ่ะจะอยู่ที่
นี่ รถ
ชาร์เตอร์สแควร์แต่ว่าพนักงานเราเยอะไงเรามีทีมงานหลังบ้านหลายท่านก็เลยจะต้องย้ายมาอยู่
เอามีเด็กๆมาเล่นด้วยนะจ๊ะ เอา แกมาอยู่ที่นี่
เพราะว่าพื้นที่กว้างขวางมากพอ
โอเค ครับอันนี้นะคะในบริษัทของเรานะครับก็เนี่ยครับข้างในก็จะเป็นประชาสัมพันธ์ที่ไม่มีประชาสัมพันธ์นะครับด้วยความที่ว่าคือเขาเพิ่งย้ายตึกมานะฮะเลยประชาสัมพันธ์ที่ประชาสัมพันธ์นะ
ออฟฟิศใหม่ จ้า
นี่แล้วก็เป็นห้องนะครับคอนเกรสนะฮะคอนเกรสของเรานะฮะทุกคนสีแดงพร้อมแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะคนนี้นะอย่าให้เขาหงุดหงิดนะวันนี้นะใส่สีแดงนะทำให้ได้เลยวันนี้กลัวมากดูท่าดูท่า ให้เห็นเต็มๆโอเคอาจารย์อัลลอฮ์ ครับรับรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะมันดูแต่ละคน
โอ้ยอัดคลิปเหรอคุณเอาใหม่ดิ
คือ ใช่คือข้างในแบบว่ามันแบบมันเยอะไปหมดแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปต่อนะครับก็เดี๋ยวจะให้พี่ลินเนี่ยเขาบอกเคล็ดลับของการที่ขายดีแล้วกันเนาะคุณว่าทำยังไง
เคล็ดลับของความขายดีคือการเกิดที่ลูกค้าเขาชอบเราก่อนชอบในที่นี้ชอบในพฤติกรรมการทำงานของเราชอบเป็นไลฟ์สไตล์
อืม อืม อืม
ความจริงในทีมงานของเราทั้งหมดอะทำงานกันด้วยความจริงลงหน้างานจริงตามแก้ไขทุกปัญหาทุกจุดจริงพอเขาชอบไลฟ์สไตล์ที่เราทำให้เห็นทั้งหมดเขาก็เลยเกิดความเชื่อใจกับพวกเราเนี่ยแหละพอเชื่อใจปุ๊บมันก็ไม่มีข้อปฏิเสธตรงไหนเลยที่เขาจะไม่มั่นใจให้พวกเราช่วยวางแผนในเรื่องของการลงทุนคอนโดนะคะพนักงานประจำหลายๆคนอ่ะเปลี่ยนแปลงกระดานรายได้เยอะมากออกจากงานประจำกันเยอะมากมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วที่พนักงานประจำจะมีที่ปรึกษาที่มีความสามารถพิเศษที่มีความจริงใจทั้งหมดอันเนี้ยมันสามารถที่จะดูได้นะคะ
อืม อืม อ่าใช่
จากพวกเราก็เนาะก็ดูจากการการันตีผลลัพธ์จากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ความภูมิใจมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้หรอก แต่ความภูมิใจมันอยู่ที่เรายิ่งทำเรายิ่งรู้ว่านักลงทุนของเราอะครับเปลี่ยนชีวิตกันทุกคน มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะหลายๆคนก็ขยับขยายตัวเองนะคะบางคนก็ออกจากงานประจำใช่ไหมคุณบางคนก็ทำธุรกิจส่วนตัวต่อยอดออกมา
อืม อ่า เยอะมากอืม
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากเพราะว่าวันนี้คือเราได้ทำในสิ่งที่มันทำให้เขาอะสามารถสานต่อในความฝันของเขาได้จริงๆเนาะเพราะบางคนเขาอยากทำธุรกิจส่วนตัวเสียว่าจริงๆนะ
ใช่เราพนักงานประจำ
มันมีเฉพาะบางคนจริง ๆ ที่แบบว่ารักในงานประจำอาจจะเป็นเหมือนแบบอย่างเราคุยล่าสุดเนาะคือเป็นพี่พยาบาล
อืม อ่า
อันนั้นคือวิชาชีพจริงๆ คือเขารักในการดูแลคนไข้
อ่า
แต่ถามว่าวันนี้เขาพอมาเขามาต่อยอดในอสังหาปุ๊บทำให้เขาเนี่ยมีเวลาในการที่แบบใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะครับเนาะแล้วหลายๆคนเนี่ยคือซีเชื่ออย่างหนึ่งว่าพนักงานประจำมาทุกคนเนี่ยเรามีความฝัน
อ่า อ่า
วันนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเพิ่มรายได้อีกหนึ่งช่องทาง แล้วเราสามารถเดินตามความฝันควบคู่กับงานประจำได้ แล้ววันหนึ่งที่เรารู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะตอบโจทย์เราได้แล้วเราก็สามารถออกจากงานประจำได้แบบสวยงามเนาะคุณเพราะว่าเรามีเบื้องหลังไงมีทรัพย์สินนะครับ
อืม อืม ใช่
ก็หวังว่านี่ครับ
ฝากไว้ก็คือการันตีอะถ้ามันไม่ดีจริงมันคงไม่ได้รางวัลอะเนาะเออคือรางวัลก็คือการแสดงการยอมรับทำเรื่องผลงานเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นักลงทุนก็ยอมรับพวกเราอยู่แล้วในวันนี้เนาะ
ฝากไว้ ครับ อืม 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 ครับ และสำหรับพนักงานประจำคนไหนนะครับ ที่รายได้เรา30,000 บาทขึ้นไปใช่ไหมคุณไอ
ใช
แล้วด้อมด้อมมองมองเรามาหลายนานแล้วอ่ะเป็นบางคนเป็นปี้เนาะ
่ นานแล วเออ
บางคนเป็นปีนะครับ ตอนนี้อาจจะถึงเวลาที่คุณนะครับต้องตัดสินใจนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นของแบงค์นะครับที่ดอกเบี้ยถูกมากๆนะครับ
แบงค์
แล้วในส่วนของเรื่องอัตราเงินเฟ้อใช่ไหมคุณตอนนี้
อัตราเงินเฟ้อต้องรีบเลยจ้ารีบในการที่เหมือนเป็นหนี้อ่ะแล้วลดราคาหนี้ได้อ่ะอัตราเงินเฟ้อต้องบอกเงี้ยเดี๋ยวคุณค่อยไปขยี้เรื่องของอัตราเงินเฟ้ออีก part หนึ่ง
อืม มัน อืม เออ อืม อืมโอเคครับ
เนาะ
แล้วก็ในเรื่องของราคาอสังหาที่มันยังถูกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าข้าวของแพงขึ้นนะคะโอเคครับ
เออ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ในช่อง YouTube ซีด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาทุกคนหันหน้ามาหน่อยแล้ว
เย
นี่เป็นทีมงานทั้งหมดนะฮะ
้
มาเร็วมาเร็วนี่คุณแจงนะครับ คุณกรีนนะ โอ้โห น่ารักกันเชียร์บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ